เปิดภาพสุดอบอุ่นชมพู่น็อตจูงมือสายฟ้าพายุไปไหว้บรรพบุรุษ นานๆเราจะได้เห็นภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาสักครั้งสำหรับครอบครัวรังสีสิงห์พิพัฒน์ของนักธุรกิจหนุ่มน็อต วิศรุตสามีสุดหล่อของคุณแม่ซุปตาชมพู่อารยาป๊าป๊าของน้องแฝดสายฟ้าและพายุ ล่าสุดก็มีภาพน่ารักน่ารักและบรรยากาศสุดอบอุ่นพร้อมหน้าพร้อมตาลูกป๊าป๊าน็อตและมัมมี่ชมพาน้องแฝดสายฟ้าพายุไปที่สุสานเพื่อไหว้บรรพบุรุษเนื่องจากครอบครัวป๊าป๊าน็อต เป็นครอบครัวเชื้อสายจีนเรียกได้ว่านี่อาจจะเป็นครั้งแรกก็ได้ที่แฟนๆได้เห็นภาพแบบนี้ส่วนพี่สายพี่พาก็น่ารักน่าเอ็นดูแต่งตัวง่ายๆสบายๆ และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ